อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ how to build น้องชายเป็น sub DPS นะครับ ก็ในตอนต้นคลิปจะเปิดได้เห็นแล้วเนาะว่า damage ทำได้ประมาณเท่าไหร่นะครับทำไมผมถึงใช้เป็นโหมดธนูนะครับเหตุผลง่ายๆคือ เวลาเราใช้ตัว ulti ในรูปแบบธนูนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเมื่อเรายิงออกไปแล้วเนี่ย damage มันเบากว่าก็จริง แต่ว่า monster ทุกตัวเนี่ยติด mark นะครับ ก็คือ mark ของ skill เรานั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือพอเรายิง ulti ไปเนี่ย เราจะได้ Energy คืนมา ยี่สิบ นะครับ โดย Energy ที่ได้คืนมาเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับ Energy Recharge ที่เรามีเลยเนาะ ไม่ใช่ว่าเรามี Energy Recharge เยอะแล้วเราจะได้ Energy คืนมาเยอะกว่า ยี่สิบ นะครับ อันนี้ผมเช็คแล้ว proof แล้วนะครับ ได้แค่ ยี่สิบ ตามนั้นตรงๆตัวเลยนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือเวลาเราปลด childe ที่ Constellation สอง นะครับ เวลาเราฆ่า monster ตาย ในขณะที่ monster เนี่ยติดสถานะ Riptide ก็คือ mark ของเรานั่นแหละ เราจะได้ Energy มาคืนมาเพิ่มเติมอีกนะครับ ตัวละ สี่ โดยไอที่เพิ่มมาให้ตัวละ สี่ เนี่ย ไม่มีผลกับ Elemental Recharge เอ้ย Energy Recharge ใช่ มันจะไม่มีผลกับ Energy Recharge นะครับ ถามว่าจำเป็นต้องมีไหม เอาจริงๆนะ ถ้ามันเป็นกองเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ย มันก็เวลาเรายิง ulti ที่เป็นธนูไปขอให้ตายนะ แล้วเราก็ได้ Energy ตอนตายมา มันก็แทบจะได้ ulti คืนแล้วแหละครับ แต่ว่าถ้ามีตัว Constellation สอง เนี่ย มัน make sure เลยว่าคุณยิง ulti เสร็จปุ๊บคุณได้ ulti เต็มใหม่เลย แค่คุณก็ตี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 ไปรอมัน cooldown วนกลับมาคุณก็ใช้ต่อได้เลยนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ ulti ในรูปแบบ melee เนาะ ulti damage ที่คุณได้เพิ่มเติมมาอีกเนี่ยมันก็แค่ประมาณ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง แต่ว่าคุณไม่ได้ Energy คืนมาความต่อเนื่องมันจะไม่มี อีกอย่างหนึ่งคือ พอเราใช้ธนูยิง ulti เนี่ย monster มันจะติด mark ไง ต่อให้มันตายเลยก็ตามแต่เขาก็จะนับว่า monster ตัวนั้นนะเป็น monster ที่ตายในขณะติด mark นะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ Energy Recharge คืนมา สี่ ตามที่มันบอก แต่ถ้าเราใช้ melee เนี่ยมันไม่ได้นะครับ แถมเวลาเราใช้ melee เนี่ยอีกเอฟเฟกต์หนึ่งของ melee ก็คือ พอเราใช้ ulti ปุ๊บ mark ที่อยู่ที่ตัว monster จะหายไปแล้วระเบิดระเบิดเป็น damage Riptide เพิ่มมาต่างหากนะครับ ฉะนั้นถ้าจะเล่นหนองชายบิวแบบที่ผมบิวเนี่ยนะ ก็คือจะต้องให้ใช้ ulti ในรูปแบบของธนูเท่านั้น ก็จะเห็นได้ว่าในคลิปที่ผมทำไฮไลท์ไว้ให้ตอนช่วงต้นเนี่ยจะเป็นธนูทั้งหมดเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้หนองชาย burst damage ไม่ได้นะ คุณก็ยังใช้ burst damage ได้ตามปกติครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ต่อเนื่องแนะนำให้ใช้เป็นรูปแบบของธนูเท่านั้นเองตอน ulti เนาะ โอเค มาดูกันที่อาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยมีคนลองเช็คแล้วนะครับ อาวุธที่เหมาะและแรงที่สุดสำหรับการใช้ ulti ของ Childe นะครับ ก็คือ Stinglet นะครับ ในที่เห็นเนี่ย ผมยังไม่ได้ refine Stinglet เลยแม้แต่หนึ่งนะ มันก็ยัง damage ได้เยอะแยะขนาดนั้นครับ มัน require แค่ว่าคุณน่ะจะต้องรวบ monster เข้าไป แล้วก็ใส่สถานะไฟเข้าไปให้ monster ครับ พูดง่ายๆคือคุณใช้เวนตี้กด ulti ก็ได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็เอาเบนเน็ตอย่างที่ผมใช้เนาะกด E หรือกด Q ก็ได้ monster ทั้งกองก็จะติดสถานะไฟเอง แล้วคุณก็อัด ulti ใส่เข้าไปเลย มันจะ feel เหมือนคุณเล่นโมนานั่นแหละครับ แต่ต่างตรงที่ว่าตัวโมนาเองเนี่ย ตอนนี้ ulti ผมไม่รู้มัน bug หรือไม่ bug นะ สมมุติว่าเราใช้ ulti ไปใส่ monster ที่มีสถานะไฟอยู่เนี่ย ลูกแก้วมันขึ้น Vaporize ก็จริงครับ แต่ว่าถ้า damage มันระเบิดเลยทันทีอะลูกแก้วมันแตกเลยทันทีอะเนาะ มันจะไม่เป็น damage Vaporize ครับ มันจะเป็น damage น้ำเฉยๆ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ นั่นคือเหตุผลที่ผมมาทำหนองชายเป็น sup DPS นะครับ เพราะว่าโมนามันไม่ได้ดั่งใจ <laughs> นะครับ เวลาต้องการจะ burst มันไม่ได้ดั่งใจ แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการจะทำ damage ใส่ monster เดี่ยวๆ อย่างเช่นบอสอย่างที่เราเห็นคนทำกันในคลิปอะเนาะบอสไฟอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณจะต้องทำเพิ่มมาอีกหนึ่งขั้นตอนคือ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ตอนท้ายนะไอตัวนี้ก็คือคุณจะต้องใส่ damage น้ำให้ monster ก่อนครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณสลับตัวละครธาตุลมมา แล้วตัวละครธาตุลมคุณเนี่ยจะต้องใส่เซต Artifact Viridian นะครับ Viridescent แม่ คุณต้องใส่ Artifact Viridescent นะครับ Artifact นี้เนี่ยเวลาเรากดทำเขาเรียกว่า swirl อะเนาะคือการกระจายอะใส่ monster นะครับธาตุที่ติดอยู่ที่ monster ตัวนั้นๆนะครับพอเรากดกระจายใส่ปุ๊บเนี่ยสถานะนั้นมันจะหายไปครับ แต่ว่า monster จะมีพลังป้องกันของธาตุนั้นๆเนี่ยลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับหมายความว่า damage คุณก็จะแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย นี่คืออีกขั้นตอนเดียวที่เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองที่เหลือเหมือนเดิมเลยครับ ก็ตามนั้นนะครับ damage ที่เห็นก็ตามนั้น ส่วนเซต artifact ที่แนะนำให้ใช้นะครับ คือณตอนนี้นะครับเซต artifact ที่มันบวก damage Hydro ก็คือ damage น้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่เข้า เอ้ย สิบห้าป่ะ สิบห้า หรือ ยี่สิบอะเดี๋ยวนะ สิบห้า ใช่ เพราะ Pyro เป็น สิบห้า เซตที่บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage ธาตุน้ำยังไม่เข้านะครับ ผมก็เลยใส่เป็น Gladiator Finale นะครับ แล้วก็อีก สองชิ้นเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว ใส่เป็น Elemental Burst Damage ก็คือเซต Noblesse นะครับ ก็แค่นี้เลยนะครับ ส่วน stat ที่แนะนำนะครับ cri rate cri damage cri rate ก่อน cri damage นะครับ เพราะว่าตัวละครเราเนี่ยมีค่า cri rate ที่ต่ำเนื่องจากอาวุธที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็น Singlet นะครับ ซึ่งมันให้เป็น Elemental Mastery เรามานะครับ ช่องที่เป็นแก้วนะครับ เราควรใช้เป็น Hydro Damage ครับ ช่องที่เป็นนาฬิกา ผมแนะนำให้ใส่ Attack Percent เนาะ เพราะว่าเราได้ Elemental Mastery มาจากอาวุธเราแล้วนะครับ เราก็ใส่เป็น Attack Percent ก็แล้วกันครับ ส่วนช่องหัวเนี่ย ผมยังใส่ crit rate อยู่นะ เพราะว่าผมยังหา sub stat ที่เป็น crit rate เยอะๆ ไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าทุกอย่างมันลงตัวเนี่ย ผมจะพยายาม build ให้ crit ดา crit rate มันเกิน ห้าสิบ แล้วก็ส่วนหัวผมจะใส่เป็น crit damage เนาะ มันจะได้ DPS output ที่สูงที่สุดนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือเท่านี้ก่อนนะครับ sub stat นะครับ ให้มองที่ critical rate ก่อน แล้วถึงไปมอง critical damage แล้วก็เป็น attack percent ครับ energy recharge มีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรครับ แต่ elemental mastery เนี่ย ก็ยังมีผลนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ย ตัวละครชายของผมนะครับ มี elemental mastery รวมจากอาวุธแล้วก็ artifact แล้วที่ สองร้อยสามสิบ artifact ผมยังไม่สุดนะ ตอนนี้เนี่ยมันทำให้ damage Vaporize ผมบวกอีก สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งมันบวกหลังจากที่ทำ damage ไปแล้วอีกนะ ที่เห็น damage มันเยอะขนาดนี้เพราะว่ามันบวกหลายทบครับ มันเหมือนมันคำนวณ damage ออกมาก่อนแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเข้าสูตร crit แล้วก็มาเข้าสูตรคูณ สอง ของ Vaporize แล้วมาเข้าบวกอีก สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์จาก Elemental Mastery อีก คือมันทบกันไป แล้วถ้าเกิดว่ายังมีทำ Swirl Reaction ของ Venti หรือตัวละครธาตุลมอื่นๆนะเนาะ โดยใส่ Viridescent Set นะครับ มันก็จะบวกมาให้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์พอมันทบกันเยอะๆเนี่ย damage มันก็เลยเยอะมากครับ ยังไงก็ลองเอาไปเล่นตามกันดูนะครับ มันดีนะ มันดี มันดี มันแรงจริงๆครับ มันดีกว่าโมนาที่ว่ามัน burst เป็นก้อนไปเลยนะครับ เดี๋ยวต่อมาถ้าสะดวกเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปโมนาต่อให้ละกัน ตัวโมนาเนี่ย ถึงแม้ว่า ulti ของมันจะดูเหมือนจะ bug อยู่นะครับ แต่ว่ามันยังมีข้อดีคือ ulti มันเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage เพิ่มอีก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สี่จุดห้า วินาทีด้วยครับ มันก็เลยยังพอมีข้อดีอยู่บ้างนะครับ ฉะนั้นโมนาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกัน โดยในคลิปของโมนาเนี่ยผมจะบอกว่าต้องทำยังไงกับ monster เดี่ยวๆ เพื่อให้ damage สูงสุดจาก bubble ของโมนาเนาะ ซึ่งณตอนนี้มันยังมีเงื่อนไขในการทำอยู่รวมถึงการสวิชเรื่องหลังจากเราวาง skill ulti ของเบนเน็ตแล้วเนี่ย เราต้องสวิตช์ตัวละครตอนไหนเพื่อให้ตัวละครยังมี damage โบนัสจากเบนเน็ตอยู่นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แค่สั้นๆนะครับ มาแนะนำว่าทำยังไงให้ชายเราเนี่ยสามารถเป็น sup DPS ได้ดี แค่สลับมากด ulti ทีก็หลายหมื่นแล้ว แล้วก็ไปไหนก็ไปไปเล่นตัวอื่น มันง่าย แล้วก็ damage มันแรงครับ แค่สลับมากด Q ทีเดียวเองนะครับ โอเค ขอบคุณมากทุกคนที่ร่วมรับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย